โด่งหมูกะทะ บุฟเฟ่ต์หมูกะทะ 179 บาท รวมน้ำทุกคน ทุกคนค่ะ มื้อนี้โยพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านโด่งหมูกะทะ อยู่เส้นริมคลองในเมืองเลย ผู้ใดที่อยู่ในเมืองมาลองก็ได้นะทุกคน โยจะพาทุกคนไปเบิ่งของกินของเขาเลยนะทุกคน ของกินเล่นแบบเยอะมาก ของทอด ของมัน แบบของฉ่ำๆ มันหลายแฮงอีหลีทุกคนเอ้ย ร้านเขามีกุ้ง มีปูนำเด้อทุกคน แบบเลิศมาก หมูสามชั้นแบบแผ่นใหญ่แฮง ว่าเป็นผ้าห่มทุกคนเอ้ย บอกเลยว่างานนี้แบบกินแบบจุกๆ กันเลยทุกคน บรรยากาศแบบฝนตกปรอยๆ ฝนตกแฮงๆ รินๆ เอิงเอยเอิงเอยจักหน่อยเนาะทุกคน แบบมันเลิศมาก บรรยากาศแบบนี้ก็คือต้องมีหมูกระทะ ทุกคน เขามีแบบชีสให้ด้วยอะ ชีสแบบบ่อั้น โยจัดมาเลย สี่อันเลยทุกคน แบบเลิศมาก แบบ ทุกคนเอ้ย มันเลิศอีหลี จวกน้ำจิ้มมาหนึ่งแบบ แล้วแบบ คำใหญ่ๆ เนาะทุกคน แบบนัวๆ เลิศๆ กุ้งก็มีแต่แบบกุ้งสดมากทุกคน แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เลิศ เลิศที่สุดแม่บอกเลย ผู้ใดอยากมาลองก็คือต้องมาเลยนะทุกคน ร้านโด่งหมูกระทะอยู่เส้นริมคลองสมถวิล
มาลองกันเด้อทุกคน บ๊ายบาย